สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานแจ้งเตือนยอดเปิดกะปิดกะผ่าน Line Notify และฟังก์ชันการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันใช้งานกันยังไงบ้างดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจำลองการขายสินค้ากันนะคะ และชำระเงินผ่านพร้อมเพย์ซื้อโออิชิกรีนทีสองขวดโค้กสองขวดนะคะ รายการสินค้าที่ซื้อไปก็จะขึ้นที่หน้าจอฝั่งลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ กดชำระเงินชำระเงินผ่านพร้อมเพย์นะคะ ก็จะมียอดรวมที่ต้องจ่ายนะคะ รายการก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นติดหนี้พร้อมเพย์บัตรเครดิตหรือว่าเงินสดนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกชำระเงินผ่านพร้อมเพย์เนาะ กดพร้อมเพย์ได้เลยอ่า คิว อาร์ code ก็จะแสดงที่ฝั่งหน้าจอของลูกค้านะคะ หลังจากนั้นชำระเงินสแกน คิว อาร์ code ค่ะ ยอดนะคะก็จะไปขึ้นที่ร้านค้านะคะ แปดสิบ บาทเรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ การแจ้งเตือนผ่าน Line Notify นะคะ ก็จะแสดงยอดเปิดกะปิดกะ และก็ยอดขายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการขายกันนะคะ โดยการเปิดยอดเงินเริ่มต้นนะคะ เปิดกะที่ สองพัน บาท โอเค ขายสินค้านะคะ ตามคลิปเลย ชำระเงิน เงินสดเราจะเราจะแสดงวิธีการชำระเงินเงินสดก่อนนะคะ สามร้อยสี่สิบสาม บาท จะปิดกะก็คือกดที่มุมขวาบนตรงนี้นะคะ โอเค ยอดปิดกะก็คือต้องใช้ยอดที่เปิดกะ สองพัน บาท รวมกับยอดเงินทั้งหมดที่เรารับมานะคะ ก็คือ สามร้อยสี่สิบสาม บาท ก็จะเป็น สองพัน บวก สามร้อยสี่สิบสาม ยอดเงินปิดกะก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ เมื่อเราทำการปิดกะ Line Notify ก็จะแจ้งเตือนให้เราแบบนี้ค่ะ กดเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะคะ หน้าจอนี้นะคะก็จะบอกทั้งร้านอะไร พนักงานเป็นใคร ชื่อกะ เวลาเปิดกะ และเวลาปิดกะ ยอดที่ปิดกะ ยอดที่เปิดกะนะคะ แล้วก็เงินสดที่รับมา ก็จะประมาณนี้ค่ะ